การนำเสนอผลงานการพัฒนาสถานศึกษาคุณภาพ ตามกระบวนการ Quality System เรียนดี มีความสุข ที่รัตนาธิเบศร์ โรงเรียนรัตนาธิเบศร์มุ่งมั่นที่จะเป็นสถานศึกษาคุณภาพ เพื่อสร้างนวัตกรแห่งอนาคต ภายใต้วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนรัตนาธิเบศร์มุ่งพัฒนานวัตกรตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สืบสานความเป็นไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ผ่านการนำเสนอผลงานใน สี่ องค์ประกอบสำคัญ ซึ่งยืนยันถึงคุณภาพผู้เรียนที่สอดคล้องกับนโยบาย เรียนดี มีความสุข โดยเฉพาะฝ่ายบริหาร ผู้ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการกำหนดทิศทาง และนำพาสถานศึกษาด้วยวิสัยทัศน์อันกว้างไกล และภาวะผู้นำซึ่งเป็นที่ประจักษ์ บริหารจัดการสถานศึกษาด้วยระบบคุณภาพ ห้า คิว Quality System Quality Goal การกำหนดเป้าหมายคุณภาพสร้างภูมิคุ้มกัน Quality พี แอล ซี พัฒนาบุคลากรคุณภาพอย่างมีส่วนร่วม Quality Network สร้างเครือข่ายคุณภาพ Quality Resource บริหารจัดการทรัพยากรอย่างมีคุณภาพ Quality Classroom การจัดการห้องเรียนคุณภาพ และการส่งเสริมกิจกรรมคุณภาพในชั้นเรียน โรงเรียนรัตนาธิเบศร์มุ่งเน้นการเสริมสร้างสมรรถนะทางวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง ผ่านรูปแบบที่หลากหลาย อาทิ ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี การอบรมเชิงปฏิบัติการ การศึกษาดูงาน ตลอดจนการส่งเสริมให้บุคลากรนำเสนอ และเผยแพร่ผลงานทางวิชาการ ครูของเรามีความเชี่ยวชาญในการออกแบบและจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยบูรณาการนวัตกรรม และเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อยกระดับกระบวนการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาครอบคลุมทางด้านเนื้อหาวิชาการ การใช้เทคโนโลยีดิจิทัล การวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ และการสร้างสรรค์นวัตกรรมการสอน ส่งผลให้ครูเป็นผู้นำทางวิชาการที่ได้รับการยอมรับการันตีด้วยรางวัลต่างๆ มากมาย ด้วยดำเนินงานภายใต้โครงสร้างการบริหารจัดการที่มีความชัดเจน แบ่งการบริหารงานออกเป็น ห้า กลุ่มงานหลัก การวางแผนและบริหารจัดการสถานศึกษา ดำเนินการอย่างเป็นระบบ โดยอาศัยข้อมูลจากการวิเคราะห์บริบทภายในและภายนอก ตลอดจนความต้องการของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เพื่อกำหนดทิศทางการพัฒนาคุณภาพในแผนกลยุทธ์ และแผนปฏิบัติการประจำปี มีการพัฒนากลไกการติดตาม ประเมินผล และนำผลไปใช้ในการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ภายใต้ระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษานอกจากนี้การบริหารจัดการด้านงบประมาณ ยังดำเนินการด้วยความโปร่งใส ตรวจสอบได้ และยึดหลักธรรมาภิบาล โรงเรียนได้ประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อยกระดับประสิทธิภาพการบริหารจัดการ ด้วยนวัตกรรมที่บุคลากรภายในโรงเรียนของเรา พัฒนาขึ้นเอง ภายใต้ชื่อ อาร์ ที e-Service for Education ระบบนี้ครอบคลุมการบริหารจัดการงานสำคัญต่างๆ อาทิ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน อาร์ ที Care ระบบบริหารจัดการกิจกรรมชุมนุม อาร์ ที Club ระบบรับสมัครนักเรียน อาร์ ที Register และอื่น ๆ ซึ่งมีส่วนสำคัญในการลดภาระงานด้านเอกสาร เพิ่มความรวดเร็ว ความถูกต้องแม่นยำ และเป็นฐานข้อมูลสำคัญสำหรับการวางแผนพัฒนาสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ จัดบริการและพัฒนาสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เรามีห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ ห้องสมุด และพื้นที่สร้างสรรค์ต่าง ๆ ที่สะอาด ปลอดภัย และพร้อมใช้งาน มีการจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่หลากหลาย ทั้งในและนอกห้องเรียน และมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน อาร์ ที Care เพื่อคัดกรอง วางแผน และให้ความช่วยเหลือแก่นักเรียนทุกคนอย่างรอบด้าน และเป็นระบบ เรามีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับภาคีภายนอกอย่างแข็งแกร่ง เพื่อสนับสนุนการพัฒนาผู้เรียนและสถานศึกษา การจัดการเรียนรู้ของโรงเรียน เริ่มต้นจากการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง และมาตรฐานการศึกษา โดยมีหลักสูตรที่เป็นอัตลักษณ์สะท้อนบริบทท้องถิ่น ภายใต้ชื่อ หลักสูตรเจ้าพระยารัตนาธิเบศร์ที่มุ่งเน้นการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรม และสมรรถนะสำคัญสำหรับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เราออกแบบโครงสร้างเวลาเรียน และรายวิชาเพิ่มเติมที่หลากหลาย เพื่อส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนอย่างรอบด้าน การจัดการเรียนการสอนเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง โดยบูรณาการแนวคิด และรูปแบบการเรียนรู้ที่หลากหลาย อาทิ Active Learning Problem Based Learning Project Based Learning Game Based Learning รวมถึง High Flex Education ซึ่งสนับสนุนการเรียนรู้แบบ Anywhere Anytime การออกแบบกระบวนการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียน ขับเคลื่อนด้วยวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ในขั้นตอนการวางแผน ครูผู้ออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นการพัฒนาทักษะกระบวนการคิด และการลงมือปฏิบัติจริง จากนั้นเข้าสู่การปฏิบัติด้วยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยบูรณาการสื่อและเทคโนโลยีที่ทันสมัย พร้อมดำเนินการวัดและประเมินผลตามสภาพจริงอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำไปสู่การปรับปรุง และการให้ข้อมูลย้อนกลับที่สร้างสรรค์ ผ่านการดำเนินการวิจัย ปฏิบัติการในชั้นเรียน และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี โดยมีระบบการนิเทศภายใน อาร์ ที Quality พี แอล ซี Plan Do and See และ Reflect เป็นกลไกสนับสนุนกระบวนการนี้ช่วยให้มั่นใจได้ว่าการจัดการเรียนรู้ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และมีประสิทธิภาพ ผลจากการจัดการศึกษาของโรงเรียนรัตนาธิเบศร์ประจักษ์ชัดผ่านการพัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน เพื่อรองรับความเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ผู้เรียนของเราได้รับการส่งเสริมให้มีทักษะการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา และการใช้เหตุผล มีความสามารถในการสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งภาษาไทย และภาษาต่างประเทศ สามารถพัฒนาตนเอง เรียนรู้ตลอดชีวิต และวางแผนอนาคตได้อย่างเหมาะสม นอกจากนี้ยังได้รับการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม และสามารถประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศได้อย่างสร้างสรรค์ และมีความรับผิดชอบ ความสำเร็จด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน เป็นอีกหนึ่งผลลัพธ์สำคัญ ที่เกิดจากกระบวนการจัดการเรียนรู้ กระบวนการ ห้า อาร์ พัฒนาผลสัมฤทธิ์ซึ่งประกอบด้วย การสร้างความตระหนัก การปรับปรุงแก้ไข การสร้างความร่วมมือ การเสริมแรง การลดปัจจัยเสี่ยง กระบวนการนี้ส่งผลให้โรงเรียนสามารถบรรลุเป้าหมาย ผู้เรียนไม่ติดศูนย์ ร มส มผ ร้อยละ หนึ่งร้อย อย่างต่อเนื่อง ผู้เรียนสำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรครบถ้วนตามกำหนดเวลาร้อยละ หนึ่งร้อย ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่ยืนยันถึงคุณภาพการศึกษาในการพัฒนาและส่งเสริมให้ผู้เรียนเรียนดีอย่างแท้จริง นอกเหนือจากความเป็นเลิศทางวิชาการ โรงเรียนยังให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน ให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์และอัตลักษณ์ของสถานศึกษา การปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมที่ดีงาม ดำเนินการผ่านกระบวนการเรียนการสอน และกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่หลากหลาย อาทิ โครงการโรงเรียนคุณธรรม กิจกรรมจิตอาสา ตลอดจนการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ นอกจากนี้ โรงเรียนยังมีระบบการดูแล และช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบด้วยกระบวนการบริหารจัดการ Student Model ซึ่งช่วยในการสังเกต ติดตาม และแก้ไขปัญหาพฤติกรรมของผู้เรียนได้อย่างทันท่วงที จากการดำเนินงานในทุกองค์ประกอบที่ได้นำเสนอมา โรงเรียนรัตนาธิเบศร์ได้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น ในการยกระดับคุณภาพสถานศึกษาอย่างรอบด้าน ภายใต้กรอบโครงการ เสริมสร้างความแข็งแรง หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง สถานศึกษาคุณภาพ ตามบริบทของพื้นที่ โรงเรียนรัตนาธิเบศร์พัฒนานวัตกรด้วยนวัตกรรมการศึกษา